ท่านรองสวัสดีครับ
โอ้ มาทำไมกันเนี่ย
มาหาท่านรองครับ
มาหาเรื่องอะไร
ขอสัมภาษณ์ท่านรองนิดนึง
ว่าไง
ป้อมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ฮะ เออถามเขาดูดิถามเขาดูถามเขาดู ฮะ
ติดใจไหมครับ
อะไรนะ
กับการโหวตนี่ติดใจไหมครับ
เราก็ก็เราเราต้องรับ ที่เขาโหวตไปนะ
ครับ
ฮะ เป็นเรื่องความน้อยเนื้อต่ำใจของเขานะ
เมื่อกี้ได้เคลียร์ใจ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
เมื่อกี้ได้เคลียร์ใจไหมครับ
อะไรนะ
เขาได้ขอโทษไหมครับหรือว่า
เขาขอโทษ
ลุงป้อมก็ให้อภัย
ผมก็ต้องเข้ากรรมการบริหารพรรค
อ๋อ
นะ
จะต้องตั้งคณะกรรมการสอบไหมคะ
ไม่ต้องสอบมันก็จะทำไปไปแล้ว
จะมีบทลงโทษไหมครับท่านครับ
ก็ก็มีมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว
ท่านรองตอนนี้มีกระแสเรื่องของป่ารอยต่อที่ว่าวัตถุประสงค์ในการก่อตั้ง
ไม่มีรู้ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่อง คุณไปถามคนที่เขาปล่อยข่าวสิ
ครับ
ป่าเลยต่อไม่ได้ทำอะไรนี่
เห็นว่าในในวัตถุประสงค์บอกว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ก็ไม่เกี่ยวที่ผมจะไปเกี่ยวก็ผม
แต่คุณพิเชษออกมาบอกว่า
ผมเกี่ยวคนเดียว
ครับ
ป่าเลยต่อไม่เกี่ยว
ครับ
ผมเป็นประธานเป็นหัวหน้าพรรคไม่เกี่ยวได้ไง
แต่คุณพิเชษบอกว่าไปรับเงินในป่ารอยต่อไง
เอ้ยมัน มันไปรับรับกับใครผมจะรู้ไหม
ครับก็คือยืนยันว่าไม่เคยเจอคุณพิเชษไม่เคยให้ให้เงินให้อะไรในพิเชษ
รับไหมรับกับใคร ไม่ไม่เจอ ผม ผมเจอก็เจอในเรื่องของการทำงานเท่านั้นเอง
ครับ
แต่ปปชก็รับสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อะไรนะ
ปปชรับสอบ
ปปชรับสอบ
เอารับไปเลย
ครับ
พร้อมพร้อมให้ตรวจสอบได้ใช่ไหมคะ
ก็รับไปเลยก็เหมือนผมในกาผมก็รับไปเลย
ครับ
นะก็เรื่องจริงเป็นไงก็ว่าไป นะผมไม่กลัวหรอก
ท่านหัวหน้าค่ะตอนนี้ก็มีกระแสเรื่องของบัตรเลือกตั้งระบบเลือกตั้งค่ะว่าจะกลับมาใช้บัตรใบเดียวค่ะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ท่านท่านเห็นด้วยกับบัตรสองใบอยู่ไหม
อันนี้เป็นเรื่องของสมาชิกพรรค
ครับ
สมาชิกของสภาผู้แทนราษฎรเขาจะทำกัน
พปชรเราสนับสนุน ล้น
ผมจะไปรู้เหรอโอ้คุณถาม
ครับ
คุณถามในคุณถามนำตลอดอ่ะนำถามนำตลอดจะใช่ป่ะจริงป่ะ จริงป่ะ จริงโทรถามนำตลอดอ่ะ
ท่านหัวหน้า
โธ
ท่านหัวหน้าคะถ้าเกิดสมมติว่าจะกลับไปบัตรเลือกตั้งใบเดียวนี่เราเห็นด้วย
่ ไม่รู้ผมจะไปรู้ยังไงเราก็บอกไม่รู้
ท่านท่านหัวหน้าสสสมุทรปราการครั้งหน้านี่ยังลงในนามพรรคเราได้ไหมคะสสสมุทรปราการครั้งนี้ค่ะยัง
อะไรนะ
กลุ่มนี้ยังลงในนามพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ก็ต้องไปถามเขาดูถามเขาดูถามผมไม่ได้หรอกนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอทางนิดนึงค่ะ
สสสมุทรปราการในขั้ว ของพลังประชารัฐในกลุ่มของเราเองเนี่ย ตั้งแต่เรารับเลือกตั้งมาเนี่ยเราเป็นเด็กดีนะครับ เราอยู่ในโอวาท <coughs> ของหัวหน้าพรรค เราทำตามที่หัวหน้าพรรคสั่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่า แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนั้นเราเป็นผู้แทนราษฎรของสมุทรปราการ เราอยากจะเห็นประชาชนในสมุทรปราการนั้น นะครับมีการพัฒนาที่ดีขึ้น พวกผมส่วนใหญ่ก็มาจากนักการเมืองท้องถิ่นทั้งนั้น เรารู้ปัญหาในจังหวัดสมุทรปราการว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในข่าวที่อภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาตรงนี้ ผมจะขออนุญาตกราบเรียนว่าตัวผมเองตรงนี้เนี่ย เออ ผมก็ตอบไม่ได้เพราะมันมีเหตุผลของผู้ใหญ่นะครับผมขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับมันมีเหตุผลบางอย่างนะครับซึ่งเอ่อเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องของ ของบางอย่าง ซึ่งผมส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่สามารถจะไปก้าวล่วงความคิดของผู้ใหญ่ได้นะในจุดตรงนี้จะขออนุญาตว่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับในส่วนตัวของผมเอง ในส่วนอื่นๆเอ่อที่กรุงศรีวิลัยก็ได้ให้ข่าวไปมากพอควรแล้ว นะครับในส่วนตัวผมก็ว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตว่ามันเป็นเรื่องของ เอ่อความคิดของ ผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องผมเนี่ยไม่สามารถจะไปก้าวล่วงความคิดของผู้ใหญ่ได้เท่านั้นเอง
ตั้งแต่ที่โหวตไปอะค่ะ หลังจากนั้นเอ่อพลเอกประวิตรท่านได้ได้คุยกับสสสมุทรปราการแบบนี้หรือเปล่าคะ
คือเท่าที่ทราบเนี่ย ท่านก็ไม่ได้เรียกพวกเราเข้าไปหาหรือตำหนิอะไร นะครับในปัจจุบันตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าที่เราโหวตวันเสาร์เนี่ยวันนี้อาจจะเจอกัน อาจจะได้คุยกันในวันนี้ก็ได้แต่ตั้งแต่วันที่โหวตมาเนี่ยท่านก็ไม่ได้เรียกพวกเราไป ไปไปว่าหรือตำหนิอะไรเลยนะครับ ท่านเป็นบุคคลที่น่ารักนะครับพวกเราก็เคารพนับถือท่าน
เหตุผลที่ที่ไม่ได้โหวตให้คุณอนุพงศ์กับคุณสุชาติเนี่ยค่ะ ทีนี้พอพอมันเป็นข่าวออกมา มันก็เลยดูเหมือนว่าภายในพลังประชารัฐเอง ไม่เชื่อฟังลุงป้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากจะขออนุญาตว่าทุกคนเคารพ นะครับหัวหน้าพรรคหมดทุกคน ผมก็มีความเคารพหัวหน้าพรรคกลุ่มผมทุกคนเคารพหมดแต่ว่าเหตุที่ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะขออนุญาตว่า เอ่อผมไม่ก้าวล่วงความคิดนะครับของ ผู้ใหญ่นะครับใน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 กลุ่มกลุ่มเราด้วยเหมือนกันว่าเขามีความเห็นอย่างไร แล้วก็ไม่สามารถที่จะตอบแทนผู้ใหญ่ท่านนั้นได้ด้วยว่าเขาคิดยังไงเพียงแต่ว่าในที่เราทำไปตรงนี้เนี่ย เหตุผลที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยเรามีเบื้องหลังก็คือหมายความว่า เรามีความมุ่งมั่นปรารถนาต้องการให้จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยพัฒนาในทางที่ดีขึ้นนะครับผมไม่ได้มีความอะไรน้อยใจอะไรทั้งนั้นนะ ในส่วนตัวของผม
จุดจุดใหญ่เลยคือคือที่ เรื่องมทหนึ่งเนี่ย เป็นแม่บ้านของรัฐบาลเนี่ย แล้วท่านก็เคยให้ ให้คำมั่นสัญญาว่าจะมาสมุทรปราการจะดูแลมีอะไรเดือดร้อนให้บอก ก็บอกท่านทุกครั้งที่เจอในสภาก็ดีที่ไหนก็ดี อาก็บอกว่ารัฐมนตรีครับอย่างนั้นอย่างนี้ไปสมุทรปราการหน่อยอะไรต่ออะไรเงี้ย เป็นแม่บ้าน ของรัฐบาลเนี่ยต้องดูแลทั้งประเทศ ไม่ว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเราต้องดูแลหมดทุกคนเดือดร้อนยังไงต้องบอก นะนี่ก็คือเป็นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ผมตัดสินใจอย่างนี้เลยดีกว่า เรียกว่า กระตุกหนวดเสือ เสือหลับ เรียกให้ตื่น ว่ามาดูลูกๆมั่งว่าเป็นยังไง แล้วผมว่าเป็นสสกันเนี่ยหกเจ็ดคนเนี่ยเดือนหนึ่ง เงินเดือนรัฐบาลจ่าย และไม่มีผลงานอะไรมาพื้นที่เลย มาไม่ได้เพราะว่าไม่ จังหวัดไม่ไม่ส่ง ไอ้กระทรวงไม่ไม่ส่งไม่สั่งจังหวัดพวกผมก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วจะเป็นไปทำไม ก็พูดกันอย่างนี้ตรงๆแบบลูกทุ่งอะผมมันไม่ไม่มีชั้นเชิงอยู่แล้ว
คือเราดิวไปแต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับใดๆอะค่ะ
ไม่ได้รับแล้วนะอย่าว่าแต่ลุงป๊อกและลุงตู่ถ้าเผื่อว่าทำไม่ถูกผมก็นั่นผมก็ผมก็ขึ้นเวที อภิปราย คนอย่างผมอะ ทำไปไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราจะไปอยู่กันยังไง